เอ้า หลวงปู่เคยได้ยินว่าอันช้างมา ช้างมันนี่มันสิมาแถวใดส่วนมาก
ส่วนมากมันมาแถวนี้ แต่มันข้ามมาบ่ได้
อ๋อ
เพราะหยัง มันคาน้ำ คาน้ำกับมันบ่เคยข้าม อันหม่องใดมันเคยข้าม มันยังสิข้าม มันเคยข้ามอยู่เลยถัดจากนี้ไปประมาณเกือบกิโลหนึ่ง แต่นี้ไป ประมาณ 500 เมตร หรือ 600-700 เมตรพุ้นละ แต่นี้ไป มันสิมีช่องทางของมันอยู่
ครับ
มันสิบ่ข้ามมานี่ได้ แต่ว่ามันเลาะมาอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อ มันก็มาอยู่เนาะ
เออ เลาะมาอยู่ แต่มันบ่กล้าข้ามมานี่ เพราะมันมาบ่ได้ เพราะมันหม่องมันบ่เคยข้าม มันบ่ข้ามเด้ เพราะว่ามันหล่ม มาก็มันจมอยู่หั่น คันแม่นมามันก็สิเลยไปพุ้น แต่ได้ยินเสียงมันฮ้อง แต่ได้ยินเสียงมันฮ้อง เฮาอยู่นี่ได้ยินเสียงมันฮ้อง มันมาเนี่ย อย่างช่วงปีผมมาใหม่ๆ หั่น ประมาณ 30 40 50 โตก็มี
ช้างนะ
ทั้งช้างน้อยช้างใหญ่
โอ้
ขนาดฮอยผ่าศูนย์กลาง ผมศอกไปแทกเบิ่งนี่ ยังบ่ถึง หวุดหวิด อยู่หั่น มาสวนบักโม เห็นบ่ สวนบักโมเขาอยู่หั่น
อ๋อ
พอดีถืกจังหวะเขาบักโมเขาเก็บแล้ว แล้วหมากปลายมัน โอ้ย มาเหยียบ มาขี้ใส่ ผมเอากระสอบไปเก็บเอาบัดนี้
เก็บขี้มันน่ะ
เอาขี้ เออ เอาขี้มันเอากระสอบไปเก็บเอา เอามาใส่อันกกไม้งามขนาด นี่ก็มาบ่ได้ มันมาบ่ได้ มันหล่มนี่
มันหล่ม
แต่ว่าหม่องปลอดภัยที่สุด กุฏิหลังนี้
กุฏิหลังนี้ปลอดภัยบ่
ปลอดภัย โอ้ แสดงว่าช้างมันมาบ่ได้ แต่อันนี้บ่ปลอดภัยปานใด อันนี้ จักมื้อใดมันสิทับลงนี่ นี่ตัวนี้
เป็นหยังอันนี้
นี่แหละ มันทับลงนี่แหละ
เอ้า เป็นหยังคือบ่มีหลังคาอันนี้
ผมเลยม้างสังกะสีออก อย่ามาทับสังกะสี
อ๋อ
ผมเลยม้างสังกะสีออกครับ
ไม้บ่
ไม้เดี๋ยวมันหักลงเด้หั่น มันบ่คาตัวนั้น มันลงไงเด้หั่น
มันหักบ่
เออ มันหักเนื่องลงมาเด้หั่น
เอา เวลาฝนตกเฮ็ดจั่งใด๋ซั่นเนี่ย
ฝนตกกะว่าสิเฮ็ดใหม่ ห้องน้ำสิมาเฮ็ดพี้
ฮ่มกางเอาก็ถ่ายได้
ห้องน้ำสิมาพี้ ให้ลาวไปใช้บริการทางพุ้นก่อน
อ๋อ มันเนื่องลงเนาะ
แต่ออกพรรษาแล้วสิเฮ็ดให้ลาวหม่องนี้ล่ะ เฮ็ดหม่องนี้
ต้นไม้เนื่องลงทับห้องน้ำ
เพราะว่าที่เฮ็ดหม่องนี้ เพราะว่าหลังหนึ่งปลูกนี่เด้ เฮ็ดใส่นำกันเลยอยู่นี่ เฮ็ดใส่นำกันเป็นสองกุฏิเลย <laughs> นี่กกอันนี้ ยอดคอนแคนเสียบไว้
ใช่
นี่ ยอดมันเคยกินบ่ อาจารย์เคยกินบ่
กินได้บ่ครับต้น
ครับ นี้ ยอดมันนี่ เคยกินได้ ยอดมันนี่
นี่
มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวที่ปลูก ปลูกปีกายนี่ ปลูกปีนี้นี่
เอ้า ผมนึกว่าต้นสน
อันนี้ประดับเสียบ
บ่แม่นบ่
อันนี้ผมเสียบไปซื่อได้นี่ เสียบตัดต้นมาเสียบ อันนี้นี่คือยอดมันนี่ เขาสิเอาไปแกงใส่กับหน่อสาน หน่อเลา หรือหน่อหวาย หน่อไม้ เพิ่นสิแกง นี่คันแม่ชีลาวอยู่นี่สิแกงเรื่อย คันตัดนี่มันสิป่งออกมา มีผู้ตัด
โอ้ ไปแล้ว กินได้เนาะ
เออ กินได้นี่
ต้นอันนี้
กินได้ เขาเอิ้นยอดคอนแคน
ยอดคอนแคน
ยอดคอนแคน แต่บางคนเพิ่นว่าบ่ให้ปลูก
เป็นหยัง
บ่ให้ปลูกในอันบ้าน
เป็นหยัง มันคะลำบ่
มันคอนแคน
อ๋อ
มันสิคอนแคน
หมายถึงว่าความขาดแคลนนี่บ่
ความขาดแคลน หรือว่าคอนแคลน
ความเชื่อของโบราณโบราณ
โบราณเพิ่นเชื่อว่าต้นไม้บางต้นเพิ่นบ่ให้ปลูกในบ้าน มีหลายชนิดอยู่
โอ้ กินได้เนาะต้นอันนี้ ผมคิดว่าต้นสนประดับ บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่น เป็นคล้ายๆกับหน่อไม้ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
แกงแซ่บอีก
ว่าอยู่น้ำปลายาง น้ำปลาหยังของเขา
บักหุ่งกะ
มีหลายแท้
ปลูกขึ้นซื่อๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันเป็นดินธรรมชาติ
อันนี้มันสิตายแล้วบ่เนี่ย
ดินธรรมชาติ แต่กะ
ได้กินหลายแล้วบ่
อยู่กิน เขาเจ้าก็มาฝากเขาเจ้า เขาเจ้ามาหา โยมมาทางนี้ก็ปิดให้เพิ่น หรือบอกเพิ่นปิดเอา กะ แต่เก่ามันก็ดกอยู่นี่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าปิดเอา ต้นคือกันต้นเตี้ยๆ หั่น แต่เก่ามันก็ดก เพราะว่าปิดให้เขาเจ้าเนี่ย แต่กี้บักบวบนี่ก็พอได้แกง เดี๋ยวนี้ก็
คุมื้อนี้มันอยากตายเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้มันอยากตายเบิดแล้ว ก็พอได้อยู่ ก็ทำแกงก็พอได้อยู่ เว็นนี่ก็แกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดเนาะ
นี่กกพร้าวครับ
เอาเป็นหยังบัดนี้คือเฮ็ดกุฏิแบบนี้บัดนี้
อันนี่คือกุฏิตอไม้ คันเฮาเฮ็ดแบบนี้ช้างเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ฮู้จักว่าเป็นกุฏิ
โอ้
เพิ่นสิว่าเป็นตอไม้ เพิ่นสิบ่สนใจเฮา
อ๋อ
ไผเนาะโทรมาบัดนี้
เฮ็ดแบบกุฏิตอไม้ เฮ็ดเป็นตอใหญ่เลยเนาะ กันช้างเนาะ
หาเบอร์คือบ่เห็น
เป็นกุฏิตอไม้
แม่นหยัง ว่าจังได๋